ทุกคนครับ ทุกคนเคยดูดาบพิฆาตอสูรใช่ไหมครับ และทุกคนมักจะมีคำถามหนึ่งขึ้นมาในหัวเวลาดูกับเพื่อนตลอดว่า เฮ้ยนักล่าอสูรคนไหนแม่งเก่งสุดวะ คือพูดงี้ก็ไม่ถูก คือใครเก่งสุดเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้ว แต่ว่าในระหว่างช่วงนั้นอ่ะใครมันเก่งกว่าใครกันแน่ แล้ววันนี้ผมจะมาจัดเป็นของตัวเองบ้างว่า ในโอพิฆาตอสูรที่มีเสาหลักอยู่ 9 คนนั้นสำหรับผม ผมคิดว่าใครเก่งรองจากอันดับ1ลงมานะครับผม เพราะว่าอันดับ1เนี่ยมึงล็อกหัวไว้อยู่แล้ว เราจะไม่นับอดีตเสาหลักกันนะผม เพราะว่าอดีตเสาหลักแต่ละคนนี่คือแบบอดีตโชคโชนทั้งนั้นเลยคือแบบประวัติมึงดูแบบเก่งโอเวอร์มาก งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะผม อันดับ 9 นะครับผม นั่นก็คือชิโนบุนั่นเองนะครับผม ซึ่งเราก็น่าจะเดากันไม่ยากหรอกว่าชิโนบุนั้นคืออ่อนแอที่สุด บางคนอาจจะไม่เชื่อก็ได้นะครับผม บางคนจะเถียงว่าเฮ้ยชิโนบุอ่อนแออะไรชิโนบุแบบคือสู้กับโดมาโดมามันยังชมอยู่เลยโอ้ชิโนบุแบบเป็นคนที่เร็วที่สุดที่โดมารู้จักเลยครับ ก็โดมามันไม่เคยเจอกับเทนเงนไม่เคยเจอกับเคียวจูโร่ไงครับ ถ้ามันเจอเนี่ยมันจะกลับคำพูดทันทีเลยผมรับประกัน เพราะว่าเทนเงนเนี่ยเป็นคนที่มีความเร็วสูงที่สุดในหน่วยพิฆาตอสูรเพราะไม่เป็นนินจาไงชิโนบุนั้นเป็นคนที่เร็วเร็วจริงเพราะว่าเสาหลักทุกคนนั้นมันต้องมีทักษะพื้นฐานอยู่แล้วนั่นคือความเร็วความถึก แล้วก็ประสบการณ์ที่สูง ซึ่งมันไม่แปลกที่ชิโนบุจะมี แต่ว่าชิโนบุแค่ไม่ได้มีเท่าคนอื่นนะผม แต่ว่าด้วยขนาดตัวที่เล็กเนี่ยทำให้ชิโนบุคล่องตัวกว่าคนอื่นๆนะผม แล้วก็ทำให้พวกอสูรเนี่ยมันมีความประมาทตรงที่ว่าชิโนบุเนี่ยตัวเล็ก พวกมันเลยประมาทคิดว่าโอ้ตัวแค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้หรอก แล้วก็ความพิเศษอย่างหนึงคือดาบของชิโนบุที่ไม่ได้มีเอาไว้ฟัน เพราะว่าในชิโนบุนั้นไม่มีแรงในการแกว่งดาบเลยใช้ทักษะในการทิ่มแล้วก็ฉีดพิษเข้าไปแทน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่าไม้ตายของชิโนบุเลยนะครับ เพราะว่าอสูรส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่มีภูมิต้านทานพิษ เพราะว่าพิษนี้มันมาจากดอกไม้ที่เป็นพิษกับอสูรนะครับผมอันดับต่อมานะผมยกให้กับเทนเกนอุซุยนะผม ซึ่งหลังจากที่ผมบอกไปแล้วว่าอุซุยมันเร็วที่สุด แล้วก็เป็นคนที่มีแรงเยอะที่สุดเป็นอันดับ2ก็จริงนะครับผม แต่ว่าความแข็งแกร่งนี้เรานับโดยรวมทั้งศักยภาพทั้งร่างกายแล้วก็กระบวนท่าด้วยนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าอูซุยนั้นมีกระบวนท่าปราเสียงที่เรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพมากในการใช้ก่อกวน เพราะว่าส่วนใหญ่กระบวนท่าของอูซุยนั้นไม่ได้มีไว้เพื่อทำลายนะแต่มันมีไว้เพื่อก่อกวนแล้วก็สร้างความได้เปรียบให้กับตัวของอูซุยนะครับผม ดูอย่างกิวทาโร่ก็ได้ครับ หรือไม่ก็ดูอย่างตัวอย่างกระบวนท่าต่างๆของอูซุยก็ได้ครับผม กระบวนท่าเดียวที่อูซุยมันใช้แล้วเกิดความเสียหายแบบรุนแรงนะผมนั่นคือกระบวนท่าที่มันชื่อว่า นับระเบิดกับปานาดนะครับผม นั่นคือกระบวนท่าหนึ่งที่ผมเห็นว่ามันเกิดความเสียหาย ส่วนกระบวนท่าอื่นเนี่ยมันใช้เพื่อก่อกวนหรือว่าปัดป้องซะมากกว่านะครับผมทำให้อูซุยนั้นต้องใช้ทักษะทางร่างกายซึ่งเป็นโซนใหญ่นะครับผมน่าเป็นการแสดงถึงว่าอูซุยนั้นมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างเยอะมันก็แน่อยู่แล้วหรอกเพราะตัวมันเป็นอย่างนั้น ทำให้อุซุยมันมีข้อเสียเปรียบด้านกระบวนท่านะผมแต่ถ้าพลังกายเนี่ยก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับผมอันดับต่อมานะผมขอยกให้กับอิกุโระโอบาไนนะครับผมบางคนที่อ่านมังงะจบแล้วเนี่ยอาจจะมาด่าผมก็ได้นะแบบไอ้เหี้ยอิกุโระทำไมมึงเก่งแค่นี้คือฟังฟังฟังก่อนคือหลังจากที่เราบอกไปแล้วว่าเรานับเรื่องศักยภาพทางร่างกายแล้วก็รวมถึงกระบวนท่าด้วยนะครับผมซึ่งกระบวนท่าและทักษะของอิกุโระนั้นก็เรียกได้ว่าไม่เหมือนใครเลยผมไม่ว่าจะเป็นการที่ฟันแบบเลื้อยเป็นงูได้คือมึงทำได้ไงกูก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็กระบวนท่าต่างๆนะผมที่เรียกได้ว่ามีความแข็งแกร่ง แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงมากเลยนะครับผมอสูรที่โดนไปเนี่ยยังบอกเลยครับว่ามันเจ็บแบบทรมานมากเลยนะครับทำให้อิงโรนั้นเป็นที่หวาดกลัวของอสูรมากเลยนะผมรวมไปถึงนิสัยที่มีความเด็ดขาดของพี่แกนะครับผมทำให้ยิ่งดูน่าเกรงขามครับอีกรวมกับตอนที่สามารถเปิดปราณได้แล้วทำให้อิงโรนั้นยิ่งแข็งแกร่งคูณทวีคูณเข้าไปอีกนะผมแต่ว่าถ้าเรานับเรื่องความแข็งแกร่งทางกายภาพเนี่ยอิงโรเนี่ยเป็นคนที่อ่อนแอมากเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าตอนแข่งงัดข้อกับเหล่าสลับคนอื่นเนี่ยอิงโรเนี่ยจะ drop ที่โหล่อยู่แล้วนะครับผมอิงโรนั้นมีทักษะความสามารถด้านการคล่องตัวที่สูงมากเรียกได้ว่ากำลังกายนั้นเป็นสิ่งเดียวที่เขาแพ้ทางคนอื่นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นทักษะด้านอื่นเนี่ยยอมรับจริงๆว่าเขาเก่งแต่ว่าเขานั้นยังไม่ใช่ที่สุดของความแข็งแกร่งนะครับผมอันดับต่อมาก็คือมุอิจิโร่นะครับผมซึ่งมุอิจิโร่นั้นก็กรณีเดียวกับอิงโร่เลยครับผมก็คือกระบวนท่าและทักษะต่างๆนั้นเรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพมากเลยแต่ว่า ขาดแค่พละกำลังกายนะครับผมแต่ว่าเหตุผลที่ผมให้มุจิโร่สูงกว่าเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิดเลยครับผมก็คือเขาเนี่ยเป็นลูกหลานของโคคุชิโบนะครับผมทำให้เขาเนี่ยมีทักษะด้านการใช้ดาบนั้นสืบทอดต่อๆกันมาในสายเลือดทำให้เขาเนี่ยขึ้นเป็นเสาหลักได้เร็วมากภายในระยะเวลาแค่2 เดือนเท่านั้น ทั้งการคิดกระบวนท่าของตัวเองขึ้นมาโคคุชิโบนั้นยิ่งถึงขั้นพูดชื่นชมกระบวนท่านี้แล้วว่าเป็นกระบวนท่าที่ยอดเยี่ยมและไม่เคยเห็นผู้ใช้ปราณหมอกใช้กระบวนท่านี้มาก่อนได้เป็นการการันตีเลยว่ามุจิโร่นั้นมีความแข็งแกร่งและอัจฉริยะมากเลยนะผมในการคิดกระบวนท่าใหม่ขึ้นมาแต่ว่าถ้าเรื่องพละกำลังก็เหมือนกับผมก็คือยังเสียเปรียบคนอื่นในหน่วยอยู่ผมก็คือในตอนงัดข้อเนี่ยอิโงโรเป็นรองมุยก็คือเป็นรองจากมุยก็คือมุยเนี่ยแข็งแรงกว่าอิโงโรอีกนะครับก็คือไปได้ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะก็เท่านี้สำหรับผมสำหรับมุยจิโร่ก็คือกรณีเดียวกับอิโงโรเลยนะครับผมอันดับต่อมานะครับผมแบบเลือกยากมากแต่ผมยกให้กับคันโรจิมิสริก็แล้วกันนะครับผมคาโรจิมิสรินะครับผมเป็นอีกหนึ่งคนนะครับผมที่มีทักษะโดดเด่นโดยการนำยิมนาสติกมาใช้ร่วมกับการต่อสู้นะครับทำให้กระบวนท่าแต่ละกระบวนท่านั้นมีความอ่อนนุ่มและก็ยืดหยุ่นที่สูงมากรวมกับทักษะการใช้แส้ดาบนะครับผมที่คนปกตินั้นไม่มีทางใช้ได้แน่นอน ทำให้มิซึรินั้นเป็นคนที่มีทักษะการต่อสู้ที่โดดเด่นที่สุดคนหนึ่งในหน่วยพิฆาตอสูรเลย แล้วก็กระบวนท่าความรักที่ดัดแปลงมาจากปราณเพลิงอีกทีหนึ่งนะครับผมทำให้การใช้แต่ละครั้งนั้นมีความรุนแรงแล้วก็รวดเร็วมากเลยนะครับผมรวมไปถึงยังแสดงให้เห็นถึงการทรงพลังที่เยอะมากๆมิซึรินั้นเป็นคนที่แข็งแรงเชี่ยๆเลยนะครับผมถ้าใครนึกไม่ออกนะครับตอนคาโรจิยังเด็กนะครับผมคาโรจิเนี่ยสามารถแบกก้อนหินที่หนักกว่าตัวเองเนี่ยได้เลยนะครับผมก็คือยกขึ้นหัวเหมือนกับยกดัมเบลเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าใครไม่รู้จริงนะครับผมคาโรจินั้นเป็นคนที่มีมัดกล้ามเนื้อเยอะมาก ก็คือถ้าเบ่งนี่คือแบบกล้ามใหญ่กว่าเคียวจูโร่กับไซนามิอีกนะครับผมคาโรจิเลยเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งสูงมาก แล้วยิ่งตอนเปิดปราณทำให้คาโรจินั้นมีความแข็งแกร่งขึ้นไปอีก ทั้งไม่รู้สึกถึงพิษไม่รู้สึกเหนื่อยล้า แล้วก็มีความเร็วที่เพิ่มมากขึ้น แต่ว่าข้อเสียหนึ่งของมิซึริก็คือนิสัยที่ตามคนไม่ค่อยจะทันนะผมก็คือความฉลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีแหละ แต่ว่า น้อยก็คือเป็นคนที่มีความคิดดีแต่ว่าตามคนอื่นไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะผมก็คือถ้าโดนหลอกก็โดนหลอกง่าย เชื่อคนง่ายว่างั้นเถอะครับผม ก็ถือว่าโดยรวมนั้นมิซึริก็เป็นคนที่มีความแข็งแกร่งมาก ขาดแค่ตามโลกไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับผมคนต่อมาคือเจ้าพ่อสลักวาลีอย่างกิยูโทมิโอกะนะครับผม ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะผมที่หลายคนนั้นอวยแล้วก็ชอบมากในความซึนเดเระของเฮียแกนะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนนั้นที่มีความแข็งแกร่งไปอย่างมาก เรียกได้ว่าแตกต่างจากอดีตที่ผ่านมามากเลยนะครับผมโทมิกะกิยูนั้นเป็นเสาหลักวาลีคนปัจจุบันเลยนะผมที่รับตำแหน่งต่อมาจากคุณโอโรโกดากิเลยนะครับ แล้วก็คิดกระบวนท่าใหม่ของอย่างขึ้นมา ซึ่งตอนในช่วงแรกนั้นกิยูได้แสดงถึงความสามารถให้เราเห็นมากๆว่า ช่วงแรกนั้นทันจิโร่กับเหล่าสลักนั้นอยู่กันคนละเหวกันเลยนะครับผมนี่ขนาดกิยูไม่ใช่สัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงความแข็งแกร่งของกิยูกันกิยูนั้นเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งมากเลยนะผมถึงแม้ว่าในเนื้อเรื่องนี้จะไม่ค่อยเห็นแต่ว่าเขาสามารถ tag team กับทันจิโร่แล้วก็สามารถเข้าปะทะกับอากาสะในมังงะได้อย่างสูสีเลยนะครับผมถึงแม้ว่าช่วงแรกนั้นกิยูจะโดนอากาสะนั้นลุมยำอยู่ฝ่ายเดียวก็ตามนะผมแต่หลังจากที่ปล่อยปราณออกมาได้แล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าสูสีกับอากาสะเลยนะครับผมนั่นขนาดกิยูแบบทำเต็มที่เลยนะผมเกือบฆ่าอากาสะได้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งคนที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็ไหวพริบดีนะครับผมกิยูเป็นคนที่ไหวพริบดีมากทำอะไรเนี่ยกิยูมักจะคิดตลอดว่ามันจะส่งผลดีหรือส่งผลร้ายนะผมอย่างตอนที่กิยูเนี่ยปล่อยตัวเนซึโกะกับทันจิโร่ไปนะผมแล้วก็ให้ไปอยู่กับคุณโอโรโกดากินั่นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเลยนะครับผมเพราะถ้าในวันนั้นกิยูฆ่าเนซึโกะไปนะครับผมกิยูกับทันจิโร่นั้นจะไม่มีวันนี้แน่นอนนะครับผมรวมถึงการใช้กระบวนท่าที่มีความเชี่ยวชาญสูงนะครับผมแล้วก็ด้วยความที่ปลาวาลีนั้นเป็นปลาที่เรียนง่ายทำให้กิยูนั้นมีความเชี่ยวชาญและสามารถใช้ไม้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเลยนะครับผมอันดับ3นะครับผมมา top 3 กันนั่นก็คือเรนโกคุเคียวจูโร่นั่นเองนะครับผมคนที่มาดูคลิปนี้อาจจะไม่เชื่อก็ได้นะครับว่าเรนโกคุนั้นจะแข็งแกร่งที่สุดเป็นอันดับ3เพราะว่าเรนโกคุนั้นไม่ได้เปิดปราณด้วยซ้ำแต่ว่าเรามาฟังเหตุผลของผมก่อนนะ คือเหตุผลที่ผมให้เนี่ยไม่ใช่เพราะความอวยนะจริงๆก็ส่วนหนึ่งแหละแต่ว่าเคียวจูโร่นั้นเป็นคนที่มีทุกอย่างเพียบพร้อมไปซะหมดเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นปัญญาสติปัญญาที่สูงไหวพริบดีความแข็งแกร่งนิสัยที่ร่าเริงทุกสิ่งทุกอย่างของเคียวจูโร่นั้นเรียกว่าเป็นชายที่เหมาะกับคำว่าแทบจะ perfect ได้เลยนะครับผมอย่างเช่นสติปัญญาของเรโกคุนะครับผมเขาสามารถจบหลักสูตรของปราณเพลิงได้โดยที่ไม่มีใครสอนเลยนะครับผมเขาเนี่ยต้องอ่านจากตำราเท่านั้นเพราะว่าตอนแรกพ่อเขาก็สอนแหละแต่ว่าหลังจากที่แม่เสียชีวิตไปพ่อเขาก็กลายเป็นคนติดเหล้าแล้วก็ไม่เอาถ่านเลยนะครับผมทำให้เรโกคุนั้นต้องเรียนปราณเพลิงเองจากหนังสือที่ต้นตระกูลนั้นเขียนไว้ให้นะครับผมแล้วในภารกิจแรกนั้นเขาก็ต้องไปเจอกับข้างแรม ซึ่งแน่นอนว่าเรโกคุนั้นแรกๆก็เกือบจะตายแต่สุดท้ายเขาก็สามารถคิดกระบวนท่าใหม่ขึ้นมาได้แล้วก็ขึ้นได้เป็นเสาหลักนะครับผมซึ่งปัญญาของเรโกคุนั้นเรียกได้ว่าสูงมากเพราะว่าเขานั้นจะคิดไว้ตลอดนะครับผมว่าเราจะต้องทำยังไงวางแผนยังไงแล้วก็ออกคำสั่งทุกคนยังไงบ้างซึ่งมาเป็นสิ่งที่ติดตัวมาจากเรโกคุอยู่แล้วนะครับผมทีนี้เรามาดูความแข็งแกร่งกันบ้างความแข็งแกร่งของเรโกคุนั้นเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งสูงมากแล้วก็ปรับใช้กับทุกสถานการณ์ได้อย่างแน่นอนนะครับผม ถ้าใครไม่รู้นะครับว่าเรนโกคุแข็งแกร่งขนาดไหนเรนโกคุนะครับผมใน The Movie เราเห็นกันอยู่แล้วว่าเขาได้เข้าปะทะกับอากาสะนะครับผมซึ่งเรนโกคุนั้นเป็นมนุษย์เพียงคนเดียวเลยก็ว่าได้นะผมที่สามารถ1-1กับอากาสะได้เพราะว่า ตั้งแต่ข้างขึ้นลำดับตั้งแต่3ขึ้นไปเนี่ยคือมัน1-1ด้วยไม่ได้นะผมคือมันเก่งเกินไปต้องลุมเท่านั้นนะผมในมังงะนะครับผมตอนที่เจอข้างขึ้นตั้งแต่3ขึ้นไปเนี่ยเสาหลักหรือว่าในหน่วยนะผมต้อง tag team กันลุมเลยนะครับผมขนาดกิยูกับทันจิโร่ตอน tag team กันเอาอาคาสะนะผมยังเอาแทบไม่ลงเลยนะผมเดี๋ยวว่าแต่ฆ่าเลยครับจะเข้าไปฟันคอมันเนี่ยยังทำไม่ได้เลยแต่เรนโกคุเนี่ยสามารถทำได้นะผมแล้วก็เกือบที่จะสะบั้นคออาคาสะขาดด้วยนะครับผมถึงตอนนั้นไม่ขาดแต่อาคาสะต้องตายเพราะพระอาทิตย์แน่นอนแต่ว่าอาคาสะมันก็หนีไปได้นะผมนี่เป็นการันตีเลยผมว่าเรนโกคุนั้นเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งสูงมากๆเก่งมากๆเลยนะครับผมนี่ขนาดจะไม่เปิดปราณนะครับถ้าเปิดปราณได้จะขนาดไหนลำดับต่อมานะผมนั่นคือรองเสาหลักที่แข็งแกร่งที่สุดนะผมนั่นคือชินซึกาวะซาเนเมะนั่นเองนะผมชินซึกาวะซาเนเมะนะเป็นคนที่มีกำลังความฉลาดที่มีแหละ <laughs> คือมันฉลาดแต่ครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราเห็นคือมันจะค่อนข้างที่อารมณ์เสียบ่อยแล้วก็ไม่ค่อยฉลาดแต่ว่าจริงๆมันฉลาดนะผมซาเนเมะนั้นมีความแข็งแกร่งและความฉลาดมาตั้งแต่เล็กๆแล้วนะผมอย่างตอนที่เขานั้นเข้าปะทะกับแม่ที่เป็นอสูรนะผมซึ่งในความเป็นจริงนะผมแรงของเด็กตัวเล็กนะผมไม่สามารถเอาชนะอสูรได้แน่นอนถึงแม้ว่าจะเป็นอสูรลูกกระจอกก็ตามนะผมแต่ว่าซาเนมินั้นสามารถจัดการแม่ตัวเองได้อย่างยุหมัดแล้วก็สามารถทวงเวลาจนถึงเช้าได้นะครับแล้วพอตัวเองเนี่ยหนีออกมาจากน้องนะผมก็ใช้ไหวพริบที่มีนะครับผมโดยการหลอกอสูรจับมัดไว้แล้วก็ตากเป็นปลาตากแห้งนะครับทำให้อสูรนั้นตายลงไปนะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับผมที่ทำให้มาซาจิกะนั้นชวนซานิมิเข้ามานะครับผม และพอมาซาจิกะกับซานิมิได้เข้าปะทะกับอสูรข้างแรมลำดับที่1ในอดีตนะครับผมพอมาซาจิกะเสียชีวิตนั้นก็เป็นการปลดล็อกทุกอย่างของซานิมิเลยครับผมทำให้ซานิมินั้นกลายเป็นคนก้าวร้าวเต็มที่เลยนะครับผมแล้วก็ฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมซานิมินั้นเป็นคนที่มีความเด็ดขาด และก็ซาดิสหน่อยๆนะผมพอๆกับอิโงโร่เลยนั่นก็คือ ซานิมินั้นเป็นคนที่โหดมาก ก็คือไม่มีทางปราณีถ้าเจอคือฆ่าอย่างเดียวเพราะว่าด้วยแผลใจที่ฝังเลยผมทำให้เขานั้นทำเต็มที่กับทุกอย่างเลยนะครับผมการฝึกของซานิมิในภาคฝึกเสาหลักนั้น แม่งจะเป็นการฝึกต่อสู้แล้วคือฝึกต่อสู้ให้ตายกับไปฆ่าเนี่ยจนกว่าจะเหนื่อยไม่งั้นพวกมึงไม่ต้องหยุด ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะผมที่มีความแข็งแกร่งมากยิ่งตอนเปิดปรานี่คือแบบโอ้โหเรียกได้ว่าเข้าปะทะกับโคคุชิโบได้อย่างสูสีเลยนะครับผมแม้กระทั่งตอนไม่เปิดปราก็ตามนะครับเขาสามารถมองเห็นกระบวนท่าของโคคุชิโบได้ด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งคนที่มีความแข็งแกร่งมาอย่างมากเลยครับผมเป็นรองแค่อันดับหนึ่งเท่านั้นนะครับผมซานามินะครับผมอันดับหนึ่งมันก็ต้องล็อกหัวอยู่แล้วนะครับผมนั่นคือเกียวเมฮิเมชิมะเลยนะครับผมสำหรับคนที่ดูอนิเมะและมังงะมาแล้วนะครับผมถึงไม่ต้องอ่านมังงะแต่แค่ดูอนิเมะภาคศึกของเสาหลัก ตอนที่ถึงดาวของเกียวเมะคุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับว่าเกียวเมะนี่คือคนที่แข็งแกร่งที่สุด ผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับผมสำหรับฮิเมจิมะเกียวเมะเราก็รู้อยู่นะครับว่าเฮียแกเนี่ยมัน OP แค่ไหนนะครับผมก็สำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมก็คลิปหน้าไปไหนรอดูแล้วกัน